จะบอกว่าก็ไม่เชิงเป็นข้อจำกัดนะคะพี่เป็ดแต่อย่างที่บอกคือใช้คำว่าเหมาะสมดีกว่ากับเครื่องจักรประเภทที่อย่างที่พี่บอกนะคะก็อาจจะขอเป็นตัวเครื่องจักรที่เป็นรุ่นเก่าเนาะที่เป็นแบบระบบที่เป็น 1.0 2.0 อย่างเงี้ยค่ะพี่เป็ดที่จะต้องการอัปเกรดตัวเองพัฒนาตัวเองให้เป็น industrial ที่เป็น 4.0 นั่นเองนะคะเพราะว่ารุ่นใหม่ๆบีคิดว่า เขาก็จะมี solution แบบครบวงครบมาแล้วแหละเนาะเพราะว่ามันก็เทรนด์เทคโนโลยีมันเปลี่ยนแต่ทีนี้อย่างที่บีบอกว่าทำไม BeaRiOt ถึงจะต้องไปใช้กับเครื่องจักร 1.0 อย่างที่บอกเครื่องจักรมูลค่ามันค่อนข้างหลายล้านทีเนี้ยรุ่นเก่าที่เราซื้อมาอย่างเงี้ยค่ะเหมือนเทียบกับรถเนาะรุ่นสมัยเก่าเงี้ยคือ เราซื้อมาแล้วแบบหลัก4 ล้าน5 ล้านแล้วเราจะมาเปลี่ยนแต่มันยังใช้งานได้อยู่อย่างเงี้ยค่ะก็บีคิดว่าลูกค้าก็คงไม่ซื้อตัวเครื่องจักรใหม่นะคะแต่แทนที่จะหาตัวที่มาตอบโจทย์มาช่วยรักษา ชีพจรให้ตัว ของเขายังจะดีกว่าแล้วก็สามารถเอาข้อมูลนะคะพัฒนาไปยังเทคโนโลยีที่เป็น 4.0 ได้ด้วยค่ะพี่เป๊
โอเคโอเคก็เป็นตัวเซนเซอร์เนาะติดที่เครื่องจักรส่วนจะวัดอะไรได้บ้างเนี่ยก็จะว่ามันจะมี
ใช่ค่ะ
template มาให้นะครับอย่างที่ผมว่าเมื่อกี้เบียดอธิบายเนาะมันสามารถ alert ด้วยว่าเป็นสีเหลืองสีทองสีแดงถูกต้องไหมสีแดงคือเสียสีเหลืองคือถ้าว่าจะเสียสีเขียวคือ
ใช่ ใช่
smooth สีเทาคือไม่ได้ใช้มันสามารถ adjust สีได้ด้วยถูกต้องไหม
ใช่ใช่ค่ะ